ผมมาอยู่บ้านสวนน้อยรีสอร์ทสีคิ้วครับ มาเบิงความคืบหน้าในการสร้างเพิ่มเติมหลังจากที่สร้างปกติก็สร้างหลายอยู่แล้วนี่มีอ่ะอันนี้เป็นอะไรครับสร้างอะไรครับตรงนี้
เป็นบ้าน Hobbit ริมน้ำอะครับ
อ่ะอันนี้เป็นบ้านฮอบ Hobbit ริมน้ำเดี๋ยวไปดูกัน
ครับ อา เป็นที่สำหรับถ่ายรูปอะครับเป็นที่มุมถ่ายรูป
อ๋อ อันนี้เป็นซุ้มสำหรับมุมถ่ายรูป
ใช่ครับ แล้วก็นั่งเล่น นั่งเล่น
อ๋อ
ก็จะทำเป็นสระน้ำ เป็นเหมือนลำธารอะครับ
อ๋อ เอาผสมปูนด้วย
ใช่ครับ จะฉาบเป็นลาย ลายข้างหน้าครับ เป็นลายไม้ครับ
เออดีเนาะที่ผสมปูนเนาะ
ครับ
ไม่ต้องคนเนาะ
ครับ ใช่ครับ เราใช้ไม่เยอะมากครับ ปั่น ปั่นแล้วก็แต่งเป็นลายไม้ที่ตรงขอบเนี่ยครับ ขอบ
อ๋อ
ขอบกันสาดมันน่ะครับ เนี่ยแต่งเป็นตอไม้
ครับ
อะไรพวกนี้ครับ ก็จะ
อ๋อแต่งเป็นตอไม้ด้วย
ใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็นลำธาร คือเราทำเป็นน้ำตก แล้วเป็นลำธารไหลมา คนก็มาเดินเล่นได้
อืม
อาก็คือ เอ่อ เราปรับปรุงใหม่ให้ ให้คนสามารถจะเข้ามาใกล้ชิดธรรมชาติได้มากขึ้น ใกล้น้ำ
อันนี้เป็นน้ำตก
อะไร ใช่ครับ แล้วก็เย็น ๆ เดินเล่นได้ ก็คือเหมือนกับเราสร้างลำธารขึ้นมาเองอะครับ เพราะว่า
อืม
เราไม่ได้อยู่ที่เขาใหญ่ เราไม่มีบรรยา บรรยากาศธรรมชาตินี้ เราก็คือจากนาร้างอะครับ เราก็มาสร้างทุกอย่างขึ้นมา
เอ
สร้างธรรมชาติขึ้นมาให้คนมาเที่ยวได้
อกัน อันนี้ก็จะเป็นอีกอีกแบบหนึ่ง
ใช่ครับ
ด้านนี้อะครับ
อันนี้ก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่ง ก็จะเอาดึงสไตล์ เอ่อ บ้านสีขาวครับ บ้านริมทะเล Santorini ครับ
อืม
อ่า เอามาอยู่ใกล้ ใกล้น้ำมากขึ้นครับ ก็คือก็จะมีบ้าน
อ๋อ
บ้านริมทะเลอีกมุมหนึ่งอะครับ คือข้ามสะพานมาอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแนวบ้านริมทะเล
อ๋ออันนี้บ้านริมทะเล
ใช่ครับ ก็จะออกแนวฟ้าขาวอะครับ
อันนี้พักได้ใช่ไหมครับ
เอ่อ เป็นที่ถ่ายรูปเหมือนกันก็คือให้ให้
อ๋อใช้ใช้เป็นที่
เน้นให้คนมาถ่ายรูปเล่น คือคนจะได้ มันจะได้ประโยชน์กับคนจำนวนมาก มากกว่า ส่วนบ้านพักเราก็มีอยู่แล้วเป็นด้านหลัง เป็น Santorini ด้านหลัง
แล้วแล้วแล้วออกแบบล่ะ
อะฮะ
ตรงนี้เราออกแบบเอง
ออก ออกแบบเองครับ ก็คือทำไปคิดไป <chuckles>
สสถาปนิก
สถาปนิกครับ
อ๋อ <laughs>
ครับ <chuckles> อันนี้คือ คือไม่มีแบบ ไม่มี ไม่มีการร่างบนกระดาษ เราก็ลองดูว่ามันได้เหมาะสมกับตรงไหน เราก็ปรับเปลี่ยนไปเรื่อย
อืม แสดงว่าเราได้ช่างดีด้วย
ๆ ครับ ช่างด้วย ช่างก็คือตามใจเรา อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าช่างตามช่างไม่ค่อยเถียงเนาะ
<chuckles>
ถ้าช่างไม่ค่อยเถียงมันจะได้งานออกมาตามใจเรานะ
ดีตามนี้แหละ ก็คือแบบ
เออ
เออ ๆ ไม่ต้องคิดมาก เราแค่ถามว่าทำแบบนี้ได้ไหมถ้าเขาทำได้
ครับ
อา ลองทำดู อะไรเงี้ยครับ
อืม
เราก็จะทำเพิ่มไปเรื่อย ๆ อะครับ ครับ ก็ ก็จะทำไปคิดไปครับ แบบ แบบก็ยัง ยังไม่แน่นอน
เออ
จะเป็นริมน้ำ มันก็คือจะได้บรรยากาศที่เย็น ๆ ขึ้นมาอะครับ อ่า ก็เป็นของแถมให้คนที่มาเที่ยวบ้านสวนน้อย ก็จะได้บ้านตกแต่ง
และแล้วนี้เราเราก็ไม่ได้ต้องเทปูนเราเราเอาเอาอิฐบล็อกก่อใช่ไหมครับ
อ่า ผสมกันนะครับ เอามีอิฐบล็อกด้วย แล้วก็เทปูน เทปูนตรงกลางอะครับ
เอาอิฐบล็อกและเทปูนตรงกลาง
แล้วก็ ใช่ครับ ผิวหน้าเนี่ย ผิวด้านหน้าอาจจะแปะโฟมนิดหน่อยเพื่อกันความร้อน
อืม
อะฮะ ความร้อนจะได้ ไม่ได้เข้า งั้นข้างในก็คือก็จะเย็นโดยที่ไม่ต้องติดแอร์ คนก็จะมาถ่ายรูปเล่นกันได้นานขึ้นน่ะครับ
อื
ก็คือจะมี
ม
จะมีโฟมเป็นส่วน
นี่
ส่วนของกันร้อนเข้ามาด้วย อา ครับ ก็คือให้มันใกล้ชิดกับน้ำ น้ำคือคนก็มาเล่นได้
เออ
อาจจะมีตาข่าย มีอะไร มีเรือให้คนมา มาถ่ายรูปเล่น ก็คือเน้นเน้นให้ถ่ายรูปเล่นได้
เออ เน้นเน้นเน้นเรื่องถ่ายรูป
กับกับ ครับ
อันอันนี้ลงลงทางโน้นเหรอครับ
อา ก็ทำทางลงทางนู้นครับ
ทางทางทางอืม
ทำไปเรื่อย ๆ ครับ <chuckles> ครับ
เดี๋ยวคุณนกพาไปดูไปไปดูไหนครับ
ครับ <chuckles>
ครับ คุณนกเลมอนออสเตรเลียครับเอาไป คุณนกจะพานำชมด้วย ไปพี่มาไปไหนครับไป
<laughs> อันอันนี้เป็นบ้านบ้านบ้าน
เอาไป
Hobbit หลังแรกอะครับ
อ๋อ
หลังแรกเดิมก็คือก็จะเห็นเป็นเนินเดินเดินปลูกปลูกหญ้าปลูกดินบนหลังคาครับ
ครับ
ทีนี้เราต้องการให้มันใช้ประโยชน์จากหลังคามากขึ้น คือเดิมเนี่ยเดิมเราก็คือเทปูนหนาๆทำให้มันลาดเอียง
อ๋อ ครับ
แล้วก็เอ่อใส่ใส่กองฟางใส่ขุยมะพร้าวเยอะๆเพื่อจะปลูกต้นไม้ได้
ค่ะ
ในบ้านจะเย็นเย็นมากหน้าหน้าร้อนก็จะเย็นหน้าหนาวก็จะอบอุ่นนะครับ
อืมอืม
ซึ่งเดิมเนี่ยเราก็โอเคปลูกได้แล้วปลูกปลูกหญ้าบนหลังคาได้แล้ว แต่ว่าตอนเนี้ยเราอยากให้คนได้เออสามารถจะขึ้นไปเดินเล่น
ข้างบน
ขึ้นอ่าขึ้นไปห้อยขาเล่นหน้าบ้านได้ก็คือได้สัมผัสมากขึ้นจากการที่จากการที่เออได้ถ่ายรูปหน้าประตูเฉยๆแต่เนี่ยเราสามารถที่จะเดินขึ้นไปเอ่อถ่ายรูปอาจจะมีการจัดสวนหย่อมข้างบนนะครับ
อืม
เพิ่มความร่มรื่นแล้วก็สามารถจะถ่ายจากข้างล่างเห็นเห็นเห็นคนไปอยู่บนหลังคาได้
อืม
หรือว่าห้อยขาบนหลังคาได้นะครับ เพราะว่ามีบ้านบางบางหลังก็คือเป็นที่ที่เวดพรีเวดดิ้งของของชาวต่างชาติเลยครับเขาจะมานั่งห้อยขาในบ้านหลังเล็ก ๆ เราก็เลยเอ๊ะเราก็เลยเอาไอเดียของหลังเล็ก ๆ ของเราเนี่ยมาใส่ในหลังใหญ่ ให้คนสามารถที่จะเออเดินสัมผัสได้มากขึ้นนะครับ
หลายคนบอกว่าราคาคงจะแพงมากบ้าน
<laughs> เออราคาเริ่ม
อ่าห้องห้องต่อคืนต่อคืน
เอ่อเริ่มต้นที่ แปดร้อย บาทอ่าหนึ่งพันหนึ่งพันสอง
แน่ไม่แพงด้วย
คือแพงสุดของห้องสองคนก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
อ๋อก็ไม่แพง
ครับ ไม่แพงครับคือพร้อมอาหารเช้ามินิบาร์แล้วก็สามารถจะใส่ชุดเอ่อคอสเพลย์ของเราเนี่ยได้ไม่จำกัดใส่ได้ทุกชุดเลยนะครับนี่ก็คือเป็นเป็นของแถมที่ที่เรามีให้คนที่มามาพักกันครับ
โอ้โฮ อืม
อ่าฮะ
อ่าดูในห้อง
ครับ อันนี้เดี๋ยวไป
รู้สึกมามาทีไรคนเต็มทุกทีต้องจองล่วงหน้า ขอเบอร์โทรด้วย
เบอร์โทรสำหรับเอ่อรีสอร์ทนะครับคือเอ่อศูนย์แปดหนึ่งสองเก้าหนึ่งอ่าห้าห้าหนึ่งหกศูนย์ครับ
ค่ะ ขออีกครั้ง
ศูนย์แปดหนึ่งสองเก้าหนึ่งห้าหนึ่งหกศูนย์ครับ ก็คือหรือว่ามาที่ Facebook ของชื่อว่าบ้านสวนน้อยรีสอร์ทเลยครับนะฮะอยู่สีคิ้วนะฮะโคราช
อือฮึ ครับ
อันนี้มาดูตัวอย่างบ้านบ้าน อันนี้
เนี่ย
อันนี้เป็นบ้านบ้าน Hobbit หลังแรกเลยนะครับ อันนี้เป็นบ้านห้องชุดใหญ่อะครับ
อ๋อ
ห้องชุดใหญ่ก็คือจะมีเอ่อสามห้องนอนนะครับ เป็นเป็นห้อง connection สามห้องติดกันสามห้องนอนสามห้องน้ำ
อืม
นะครับเอ่อราคา สามพันสามร้อย บาทสำหรับ
สามห้องนี่สามพันเอง
สามพันสามร้อย บาทสำหรับหกหกท่าน
หกท่าน
ครับ อันนี้เป็นห้องห้องแรกห้องไฮไลท์เลยที่ตอนแรกที่เราเราสร้างบ้านขึ้นมาครับ คือตอนนั้นก็คือเอ่อเราเราเรามาสร้างบ้านเพื่อจะอยู่อาศัยทีนี้ก็คือ
อืม
เอ่อช่างว่างเราก็เลยลองหางานให้เขาทำดูตอนนั้นมันมีหนังเรื่อง Hobbit มาเราก็เลยเคยชอบอยู่นานแล้วฮะเราก็เลยลองออกแบบแอบดูถามช่างว่าทำได้ไหมช่างเออลองทำดูดูกันอะไรเงี้ย
อืม
ก็คือเป็นบ้านที่สไตล์บ้านบ้านบนเนินนะครับแล้วก็มีประตูกลมเข้ามาแล้วก็เอ่อ
อืม
ถ้าเป็นในหนังคือเป็นบ้านที่เจาะเข้าไปในภูเขาเออนี่เราก็จำลองก็คือยกบ้านขึ้นมาให้สูงหน่อยแล้วก็ปลูกหญ้าบนหลังคาก็คือจำลองขึ้นมาแล้วก็จะเป็นงานไม้ซึ่งมันแลดูอบอุ่นมากอะครับ
อ๋อถ้าอะไร อืม เป็นงานไม้
ครับผม
อันนี้ก็เป็นห้องน้ำเอาตามเอาตามมุมที่เข้าได้
ตามมุมที่มี <laughs> หรือดัดแปลงตามพื้นที่แล้วที่เราทำขึ้นมาครับนะฮะห้องก็จะใหญ่หน่อยครับ
อ่าคุณนก เอ้ยเย็นเนาะ
ฮะเย็นก็คือเย็นจาก
นี่นี่นี่ไม่ไม่ไม่
จากจากดินข้างบนนี่เองฮะ
ไม่ไม่ได้เปิดแอร์นะอุ้ย
ไม่ได้เปิดแอร์ฮะ
ห้องน้ำกว้างด้วย
ห้องน้ำก็จะกว้างสามห้องนอนสามห้องน้ำนะฮะก็คือ
ห้องน้ำกว้างด้วย
เอ่อตรงนี้ก็คือกรณีที่มาเป็นกลุ่มมาเป็นครอบครัวใหญ่เนี่ยก็สามารถจะมีความสุขปาร์ตี้กันในนี้ได้เด็กวิ่งไปวิ่งมา
ป้าเออเล่นได้
ฮะมีพื้นที่ในการการเดินเล่นนะครับ
เล่นเล่นดัมมี่ได้ด้วย
ได้ด้วยฮะ
ในประตูออกอีกส่วนตัว
ครับ
อ้าวอ๋อนี่ประตูส่วนตัว
ครับ ฮะจะมีประตูสามห้องสามห้องก็คือ
ไหนคุณคุณนกลองเปิดดิครับ
จริงๆแล้วคือเป็นสามห้องนอนสามห้องน้ำอะครับเปิดได้เลยครับหมุนหมุนได้เลยฮะ
ไม่ไปปิดข้างในด้านนอก ปิดด้านนอก
อ๋อใส่เขาล็อกไว้ฮะครับครับโอเคฮะ
ค่ะ
อืมอ๋อนี่
อ่ะเข้าดู
เราเข้าทางโน้นได้อันนี้ห้องนอนสองคนมีแอร์เรียบร้อย
ครับ ครับ มีแอร์เหมือนกันถ้าแยกกันหมดแต่ละห้องก็คือเหมือนเหมือนห้องเดี่ยวเลยฮะคือมีมีห้องน้ำส่วนตัวของแต่ละห้องมีตู้เย็นมีทีวีเหมือนมาตรฐานเลยฮะมีตู้เสื้อผ้านะครับครับ
ห้องหนึ่ง หมุน ไหนอะนี่นี่นี่
อ่า ก็จะแยกไปอันนี้ตัวอย่างแรงบันดาลใจจากในในภาพยนตร์นะครับเรื่อง The Hobbit นะครับเราก็เพ่งมุมเนี้ยแบบเนี้ยเราจะทำไงให้มันได้อารมณ์แบบนี้ครับเราก็เลยจินตนาการเราก็ทำตามช่างที่มีอุปกรณ์ก่อสร้างที่เรามี
อืม อืม
น่ะค่ะ
อ่าก็คือมันไม่ได้เหมือนมากแต่ว่ามันได้อารมณ์อ่าเข้ามาก็รู้สึกได้นะครับ
อืม อ่าใช่ คุณนกบอกว่า
อ่า
อ๋อ
ตัวอย่างห้องน้ำครับผมอ่า
นี่ไง อืมเออ
ค่ะ
อ่า
สาวกของ Hobbit นะ
<laughs> ครับครับก็คือชอบหนังเรื่องนี้ด้วยแล้วก็ชอบตัวบ้านนะครับที่ว่าบรรยากาศมันอบอุ่นมากนะถ้าคนคนเข้ามาก็จะจะ
ครับ
ทีนี้อีกอีกห้อง
รู้สึกได้ ถึงความอบอุ่นแล้วก็ถึงความความตั้งใจของคนที่ทำฮะไม้พวกนี้เป็นไม้ไม้ลังเองนะฮะไม้พาเลทก็คือแถวนี้มันมีไม้ลังไม้พาเลทเราก็เลยเอาลองมาดัดแปลงทำดูตามตามอุปกรณ์ที่มีฮะไม่ได้มีไม้ชิ้นใหญ่มากนะครับ
อ๋อ
ดูอีกฉากหนึ่ง
อ่าอันนี้ก็เป็นรูปแบบ
นี่เป็น
ใช่
สามห้องนอนสามห้องน้ำประตูก็จะแตกต่างกันไปนะฮะแต่ละห้องก็มีลักษณะเฉพาะออกไปก็มีตู้เสื้อผ้าอย่างเงี้ยเราเราจะเป็นคนออกแบบเองก็คือใช้ไม้ลังทำเหมือนกัน
เออ
ตู้เสื้อผ้า
ดูมีคุณค่าเนาะ
โต๊ะเก็บของ ฮะก็คือเราเราต้องการให้มันแปลกตาการมาที่นี่คือจะต้องเห็นของที่มันแปลกตาไม่ไม่ค่อยเคยเห็นที่ไหนมาก่อนเราก็เลยต้องทำโต๊ะตู้เตียงเองอะครับอะไรเงี้ยครับอย่าง
เห็นความแปลกเนาะ
ครับอย่างนี้นี่คือตอนนั้นก็คือเราเราไม่ค่อยอยากให้เห็นทีวีเห็นอะไรที่เป็นเป็นเป็นสิ่งผิดแปลกเราก็เลยทำซ่อนไว้นะฮะก็คือก็ออกแบบตู้ทีวีเอ่อที่ใส่ตู้เย็นขึ้นมาครับอ่าฮะก็เลยตอนนั้นก็คือก็สนุกในการออกแบบด้วยครับโดยที่เราใช้วัตถุดิบก็คือเป็นเป็นไม้ลัง
อ๋อ เออ เอาตู้เย็นตู้เย็น ไม่แพง
ไม่แพงฮะไม้ลังเราก็ซื้อเป็นไม้มือสองนะครับเราก็ลองทำดูตัดง่ายตามฝีมือช่างแล้วก็งานงานของของ Hobbit คือมันจะเป็นงานที่ไม่ได้ละเอียดมากไม่ได้เนียบมากนะฮะแต่ก็ก็ได้อารมณ์ความอบอุ่นนะฮะ
ครับนี่ประตู
อย่างเก้าอี้นี่ก็ทำเองเก้าอี้นี่คือทำง่ายๆขึ้นมาแต่ก็คือเราก็เล่นสีออกแบบสีขึ้นมาเองอ่ามันเป็นไม้ลังธรรมดาครับไม้ไม้เนื้ออ่อนสีขาวเราอยากได้เป็นสีไม้สักสีไม้โอ๊กเราก็ผสมสีทาไม้ขึ้นมา
อืม อ๋อสุดยอดมาก
ครับก็ออกแบบขึ้นมาครับ ก็เป็นเอกลักษณ์แล้วก็นี่คือถือว่าเป็นเป็นห้องไฮไลท์อะครับตรงไหน
นี่ห้องน้ำเดี๋ยวนะครับ อ่า
ห้องน้ำแต่ละอันคือห้องเราสามห้องนอนสามห้องน้ำราคาสามพันสามร้อยบาทก็คือ
เออ
เหมือนสามห้องเลยอะครับแล้ว
เหมือนสามห้องอ่ะ
แล้ว connect กันได้ซึ่ง
ก็นอนได้ตั้งหกคน
หกคนฮะแล้วก็ก็ตรงนี้เป็นที่ปาร์ตี้กันได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ตรงนี้จะดื่มจะกินจะสังสรรค์จะ
ได้ครับหรือข้างหน้าเราก็มีพื้นที่ปิ้งย่างอ่า
จะพูดคุย เออ มีข้างหน้าพื้นที่ปิ้งย่างให้อีก
ครับ ครับครับ
มีทีวีให้
อ่ามีมาตรฐานมีโซฟา
มีความ
มีอะไรก็คือบรรยากาศของความอบอุ่นนะครับก็คือมาก็จะการรับรู้ถึงความรู้สึกของที่นี่ได้ก็คือ
อืม
อันนี้คือคือบ้านบ้านหลังแรกที่เราเปิดตัวแล้วก็มีคนอยากมาพักอยากอยากเราก็เลยเปิดให้คนมาพักเดิมก็คือเราไว้สร้างไว้แล้ว
เริ่มจากตรงนี้ก่อนที่ที่จะมีสองสามสี่ห้า
ใช่ครับก็คือเราลองสร้างขึ้นมาโอเคตอนแรกกะว่าให้พวกญาติมิตรมาพักอะไรเงี้ย
ครับ
พอดีเออดูแล้วคนสนใจอ่าพอดีมีครั้งแรกก็คือรีสอร์ทเพื่อนเต็มก็เลยขอมาเปิดเป็นห้องพักเราก็เปิดให้ห้องพัก
อ๋อ
เสร็จแล้วมีการลง Facebook แชร์กันต่อไปอะไรเงี้ยครับเราก็เลยอ่ะลองมาทำทำดูอะไรเงี้ยครับก็คือเกิดเป็นเป็นห้องให้ชุดขึ้นมาห้องห้องห้องให้พักมาครั้งแรกเลยพอเราดูแล้วว่าเออเฮ้ยคนชอบเยอะมากคนมาแชร์กันเยอะบางทีทีวีก็มีมาเราก็เลยรู้แล้วต้องสร้างเพิ่มอะไรเงี้ยก็คือเกิดเป็นหลังๆต่อๆไปแต่หลังแรกนี่เราถือว่าเป็นหลังที่เราเราชอบมาก
ครับ อืม อ่าคุณนกบอกว่าไปทางโน้นและและสิ่งที่ผมชอบคือเราเรามองตลาดนอก
<laughs> อ่าอันนี้ก็เป็นเป็นความบังเอิญด้วยครับที่
เออ
ที่ ที่
ขึ้นขึ้นหลังคาขึ้นบนหลังคาเดี๋ยวปิดไฟให้
ต่างชาติชอบแล้วก็บอกต่อกันคือเดิมครั้งแรกคือคงเป็นต่างชาติที่อยู่ในเมืองไทยอะครับเออแล้วเขาเขาเออได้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 ดูข่าวในใน Facebook อะไรต่างๆก็เลยมาเที่ยวแล้วก็โพสต์ส่งต่อกันไปเรื่อยปรากฏว่า
อืม
ต่างชาติชอบมากก็คือ
เออ
เอ่อเอ่อในโซนที่เขาเดินทางสะดวกก็คือโซนเอเชียรอบๆเราทั้งหมดนะครับ
ครับ
ก็ตั้งแต่มาเลเซียสิงคโปร์อินโดนีเซียเอ่อแม้กระทั่งพม่าเขมร
ครับ
เอ่อแล้วก็ลาวก็ก็คือมาของเราหมดเลยอะครับเพราะฉะนั้น ก็คือเราได้ตลาดกลุ่มนี้เยอะมากแล้วคือโชคดีก็คือว่ามาได้มาได้ทุกช่วงหรือว่าช่วงที่เขาปิดเทอมก็คือเดือนธันวาเนี่ยครับ
อืม ครับ
เขาจะจองล่วงหน้ามาเต็มหมดเลยเต็มสมัยก่อนคือก่อนโควิดมาคือเต็มเต็มทุกห้องเต็มทั้งเดือนเลยในเดือนธันวาแล้วก็ช่วงที่เขาปิดอันอื่นด้วย
อ๋อ อือฮึ เราเลยเลยเรา
อันนี้ไม่ได้ไม่มีกุญแจ
เรา
ครับ
เราเลยไม่ห่วงเรื่องตลาด
ไม่ต้องห่วงเรื่องตลาดคือช่วงช่วงก่อนโควิดนั้นเราเราก็เลยสบายแล้วก็คือเป็นความภูมิใจคือเรานำเงินเข้าประเทศนะครับ
แล้วเรากล้าพูดได้ด้วยว่าของเราเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียว
เจ้าเจ้าแรกที่ทำทำแล้วก็ดังนะฮะดังอาจจะมีทำเงียบๆมาหรืออะไรเราเราก็ไม่การันตีแต่ว่าเจ้าแรกเลยที่ที่ประสบความสำเร็จก็คือทำแล้วทำแล้วอารมณ์ได้อะครับก็คือมันมันได้อารมณ์จริงๆอะมันไม่ได้เหมือนยังไงมันก็ไม่เหมือนนะครับจนเอ่อเอ่อเราจนจนจนที่คนยอมรับกันขึ้นมาก็คือว่ามันได้อารมณ์ของของความเป็น
อา อืม
Hobbit ได้อารมณ์ของความอบอุ่นอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ครับก็เลยก็เลยบอกต่อกันมากขึ้นแล้วก็อย่างที่บอกว่าต่างชาติชอบมากนะครับนะฮะ
อืม
ก็หลายๆอย่างเราก็ช่วงหลังเนี่ยเราพอเราทำบ้าน Hobbit เพิ่มเรื่อยๆเราก็อยากทำอะไรที่มันฉีกฉีกแนวตัวเองอย่างอย่างชุดนี้คือเราก็ทำเป็นแนวซันโตรินีอะครับ
ทางนี้ก็สวย
อ่าฮะก็คือ
อ๋อ
เราเป็นของแถมให้สำหรับคนคนที่มาพักนะครับ
นี่ก็สวย
อ่าอันนี้อันนี้ก็คือว่าเป็นบ้าน
อืมคุณนกบอกว่าลง
Hobbit ชุดแรกซึ่ง ตอนนี้เรากำลังจะทำตกแต่งข้างบนเพิ่มนะครับ ก็จะมีเห็นเป็นภาพปูนดิบอยู่คือต่อไปคือ
อืม
เราก็จะระบายสีเป็นสีลายลายไม้เป็นเป็นกันศาสตร์แล้วข้างบนเนี่ยเราก็จะปลูกหญ้าสีเขียวให้ห้อยๆลงมา
อืมฮึ อ๋อ
คนก็สามารถจะเดินขึ้นไปได้ แล้วก็ห้อยขาได้ แล้วก็แต่งเป็นสวนหย่อมอะครับก็คือ
อืม
เอ่อบ้านบ้านพวกนี้เราก็จะพยายามปรับปรุง พอมีไอเดียอะไรใหม่ เพิ่มขึ้นมาเราก็จะวน
ข้างในมีบ้านหลังหนึ่ง
อ๋อ
ตรงนี้มีบ้านหลังหนึ่ง
วนมาทำ นะฮะ
นี่เป็นบ้าน
ครับ
ตรงที่เราขึ้นมาก็เป็นอีกหลังหนึ่งนะเนี่ย
ครับก็จะมีบ้านบ้านบ้านชุดเนี้ยฮะบ้านเป็นบ้านชุดแรกเป็นบ้านถ้ำอีกอีกชุดหนึ่งที่เราเราลองทำขึ้น
สีสีแดง
เออ
มาครับ ก็คือ ก็พยายามจะทำบ้านสไตล์
อีกหลังหนึ่ง
แปลกๆเพิ่มขึ้นมา
หืม
นี่อีกหลังหนึ่ง
ครับตรงนี้เข้ามาอีกก็คือ
อ๋อ
พยายามทำบ้านสไตล์แปลกๆเพิ่มขึ้นมาเป็นเหมือนเป็นเป็นเป็นของแถมให้คนที่มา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 เอ้ยมาบ้าน Hobbit เอ๊ะทำไมมีบ้านบ้านถ้ำบ้านซานโตรินีมีมีบ้าน Frozen ขึ้นมาคือเป็นของแถมหรือไม่ก็คือเป็นเป็น ไว้ต้อนรับลูกค้าที่มาซ้ำอะครับคือถ้าเป็นลูกค้าคนไทยอ่ะจะเป็นลูกค้าที่มาซ้ำมาก
อืม
มามาซ้ำแล้วซ้ำอีกก็คือ เราอาศัยคือไม่ได้ไปท่องเที่ยวผจญภัยที่ไหนกันนะครับ แต่ว่าคือมาปุ๊บเราได้ความอบอุ่นที่นี่มาแล้วไม่ต้องไปไปหาอาหารให้ยุ่งยากไปผจญภัยในการเอ่อโลดโผนโดนหลอกโดนอะไรแต่ที่นี่คือมาปุ๊บได้มาพักผ่อนมาชาร์จแบตได้เลยอะครับ ครับ
อ่าคุณนกเชิญทางโน้นแล้ว
<laughs> ไปดูบนหลังคานะฮะตอนนี้เราก็ทำทำทางขึ้นสำหรับไปบนหลังคาบ้านบ้าน
อืม
Hobbit หลังใหญ่ชุดนี้กันแล้วครับก็
อ๋อ
เราเตรียมความพร้อมไว้แล้วก็เดี๋ยวพอเราแต่งแต่งข้างหน้าเสร็จเนี่ยเราก็จัด
อันนี้มันต้องแข็งแรงมากเพราะว่าดินก็เยอะนะเนี่ย
ดินก็เยอะแต่ว่าเราเราเราทำ over spec เลยฮะแล้วก็เราทำทรงโค้งๆดินจริง ๆ ก็จะเป็นดินเบาๆอ่ะครับ เป็น
เนาะเป็น
พวกขุยมะพร้าวใช่ครับ
ขุยมะพร้าว
เราพยายามเน้นเน้นขุยมะพร้าวแล้วก็
ไม่ใช่เอาดินหนักๆมา
ใช่ <laughs> ก็กันกันไว้ก่อนดีกว่าเลยน้ำเราก็จะทำทำทำพื้นข้างในเป็นพื้น slope ลงอยู่แล้วฮะงั้นต่อให้น้ำน้ำยังไงมันก็ไหลลงไปครับนะตรงนี้ก็คือบริเวณที่เราจะปลูกต้นไม้จัดสวนเพิ่มเนี่ยคนก็สามารถจะมาเอ่อมีมีมุมมุมเพิ่มข้างบนนี้ได้อีกนะฮะ
อืม อืม อืม
อันนี้คือเตรียมไว้เดี๋ยวเราก็ใส่ดินปลูกต้นไม้ไปงั้นคนก็จะมา
โอ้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 
มาได้ยันนี่เลย
โอ้กล้าไปขนาดนั้นเลยระวังนะ
มี คนต่างชาติแล้วกัน
โอ้ทำเองก็เลยกล้านะ
เดี๋ยวคลิปหลุด
คือตอนตอนนี้มันมันได้แล้วก็คือเขาก็จะนั่งห้อยขาไปเงี้ยครับก็คือ
กดลงไป
ครับ
เพิ่มความสนุกหรือว่าบางคนก็คือก็คือมาอยู่ข้างบนถ่ายรูปจากข้างล่างขึ้นมาได้ สมัยก่อนตอนที่ยังรกๆเนี่ย
อือหือ
คนคน คนมาเลเขาเขาก็ปีนหาทางขึ้นมาเองเลยฮะเขาก็มา act ถ่ายรูปข้างบนนี้เล่นฮะนั้นแต่วิวมันวิวมันก็ไม่ชัดฮะ
อืม
ขึ้นมาได้แล้ว
ครับก็คือ ตรงนี้ก็จะเป็นลานที่ให้เขามามุมถ่ายรูปเพิ่มอาจจะจัดสวนเพิ่มคือ
อ๋อ
นั้นเราพยายามจะใช้ พื้นที่ทุกอย่างให้เป็นประโยชน์นะครับอ่าทางนี้ก็จะมีมุมเพิ่มเราสามารถจะมองข้างบนข้างล่างก็ได้จากข้างล่างลงไปข้างบนก็ได้ครับก็คือ
อืม อืม
เราจะพยายามเพิ่มมุมทุกมุมนะฮะคือลักษณะของเราคือใช้ทุกพื้นที่ให้มีประโยชน์สูงสุดเพิ่มคุณค่ามันนะฮะงั้นทุกทุกทุกส่วนเราสามารถจะข้างในข้างบนข้างล่างนี่มีจุดถ่ายรูปหมดครับ
อือฮึ อืม แล้วต้นก้ามปูนี่อายุเท่าไรแล้วครับ?
อันนี้ขึ้นมาเองน่าน่าจะประมาณน่าจะประมาณไม่สี่ห้าปีนะครับ
อืม อะเนาะ
อ่ะอันนี้คือเป็นเรื่องที่แปลกคือต้นต้นต้นไม้พวกนี้
เออ
ต้นก้ามปูเนี่ยมันจะขึ้นมาเองไอ้ต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยมันไม่
อืม
work เลยฮะแต่ปรากฏว่าไอ้ต้นที่มันขึ้นเองเนี่ยมัน
<laughs>
work แล้วก็ให้คุณค่า
เออ
มหาศาลทั้งร่มเงาทั้งใบที่มาเป็นปุ๋ย
ทั้งเย็นด้วยเนาะเนี่ยมา
ใช่ครับ ครับแล้วใบที่ร่วงคือเรามาทำเป็นปุ๋ยได้อีกคือตอนหลังเราก็เลยเริ่มจะเริ่มไปหามาปลูกเองเองมากขึ้นนะครับครับผม
อุณหภูมิ
ครับ ก็ ก็เริ่มเริ่มเริ่มจะหามาปลูกนะฮะต่อไปก็คือจะมีเพิ่มต้นกล้ามปูเพิ่มเพิ่มมากขึ้น
อันนี้ อันนี้อะไรนะ
อันนี้ต้น silver oak silver oak ครับก็คือเป็นเป็นต้นโอ๊กที่
Silver Oak
เอ่อมีลักษณะแปลกตาคือสิ่งที่เราเอามาคือว่าต้นไม้ที่ที่ไม่ค่อยมีที่ไหนอะครับก็คือใบมันจะออกเป็นเฉียงๆเหมือนต้นไม้ต่างประเทศก็คือจริงๆคือเป็นต้นไม้ต่างประเทศนะฮะจากออสเตรเลียแล้วก็ไม่ค่อยผลัดใบแล้วก็แปลกตาอันนี้คือก็จะเหมาะกับบ้าน
อืม
Hobbit ของเราอะครับเราก็เลยนำนำนำมาปลูกเพิ่มไว้หลายๆจุดอะ
อืม อ่า อันนี้ถือว่าผมมาเปิด เปิด เปิดบ้าน Hobbit หลังแรก อ่า หลังแรก เกิดจากแรงบันดาลใจแล้วก็บิดหลัง ๆ ต่อ ๆ ๆ ต่อ ๆ มา
ครับ
ต้อง ต้องขอบคุณบอส อ่า ขอทราบเบอร์โทรอีกครั้งหนึ่ง
<laughs> เบอร์โทรศัพท์ของบ้านสวนน้อยรีสอร์ทนะครับเอ่อศูนย์
ครับ
แปด หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก ศูนย์นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก ศูนย์ครับ
อ่าขอบคุณครับบอส
ครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ